อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1847 เชื่อใจ สายตาทั้งคู่ประสานกันความคิดหวังหลินดังสนั่น เขาพากลุ่มพยัคฆ์ขาวเข้าไปในชั้นที่ 6 และมุ่งหน้าสู่ชั้นที่ 7 ด้วยใบหน้าซีดและท่าทีเคร่งเครียด ส่วนเมคาสูญสิ้นนั้นความคิดดังสนั่นเช่นกันขณะที่มองไปยังท้องฟ้าด้วยสายตาแปลกประหลาดข้าคิดว่ามีเพียงหยุนยี่เฟิงเท่านั้นในแคว้นกระทิงสวรรค์ที่ทำให้ข้าสนใจไม่คิดว่าจะได้เจออีกในวันนี้ ดวงตาเย็นเยียบคู่นั้นเขาเป็นคนอำมหิต เมคาสูญสิ้นยิ้มออกมาพลางถือกระบี่และก้าวไปในท้องฟ้า หวังหลินพุ่งเข้าไปในชั้นที่ 6 เหลือเพียงชั้นที่ 7 ก่อนที่เขาจะออกไปนอกทะเลโอสถได้ ทว่าหวังหลินไม่มีเวลาให้เลือกมากนัก ชั้นที่ 7 มีหมอกหนาแน่นที่สุดและไม่สามารถหาช่องว่างได้ในเวลาสั้นๆ นอกจากนี้เซียนชื่อเมคาดับศูนย์ก็อยู่ด้านล่างจึงทำให้เขาไม่มีเวลามากพอ ดวงตาหวังหลินกระพริบวูบวาบพลางท่องทะยานผ่านชั้นที่ 6 ไป ตอนที่ปราณกระบี่กำลังทะลวงผ่านไป ดวงตาเขามีเส้นโลหิตปรากฏขึ้นและมีดวงตาสีแดงหนึ่งคู่ปรากฏขึ้นด้านหลัง แก่นแท้เขตอาคมใช้แก่นแท้เข้าสู่เขตอาคม หวังหลินร้องคำรามดวงตายักษ์ด้านหลังพลันแตกสลาย เส้นโลหิตนับไม่ถ้วนลอยออกมารอบตัวหวังหลินก่อเกิดเป็นอุกกาบาตพุ่งเข้าชนกับชั้นที่ 7 พอหวังหลินพุ่งออกไปหมอกชั้นที่ 6 ด้านล่างจึงแตกสลาย ปราณกระบี่พุ่งออกมาและมีเจตจำนงกระบี่อันทรงพลังคล้ายกับทำลายได้ทุกอย่าง สหายเซียนอยู่ก่อน เสียงเมคาสูญสิ้นดังกึกก้องพร้อมกับเงากระบี่ทะลวงผ่านชั้นที่ 6 มา มันก่อเกิดรูปร่างเป็นเงากระบี่แยกสวรรค์อย่างรวดเร็วและทะยานเข้าหาหวังหลิน หากหวังหลินถูกปราณกระบี่หยุดไว้ เขาคงไม่สามารถออกไปจากชั้นที่ 7 ได้ แม้ตอนนี้จะอยู่ในช่วงวิกฤตหวังหลินเผชิญศัตรูมานับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งอันตรายยิ่งทำให้เขาสงบเยือกเย็น จังหวะปราณกระบี่เข้ามาใกล้เขาหันกลับมายกแขนขวาขึ้น ร่างแก่นแท้ปรากฏขึ้นมาชี้ฝ่ามือใส่ท้องฟ้า หมอกในชั้นที่ 7 สั่นไหวและปรากฏฝ่ามือยักษ์ ประทับวิญญาณสงคราม ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งแต่ร่างแก่นแท้เพลิงของหวังหลินก็ยกแขนขึ้นมาด้วย สายหมอกจึงเกิดประทับฝ่ามือเพลิงขึ้นอีกแห่ง สองประทับกระแทกลงใส่ปราณกระบี่ติดต่อกันในทันที ขณะเดียวกันด้านล่างหวังหลินและเมคาสูญสิ้นณทะเลที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน สัมผัสวิญญาณที่หวังหลินทิ้งไว้ในทะเลพลันรู้สึกได้ถึงคำสั่งจากหวังหลิน น้ำทะเลพวยพุ่งประทับฝ่ามือยักษ์ซึ่งเกิดขึ้นจากน้ำทะเลพลันลอยขึ้นมา ระดับน้ำทะเลลดลงอย่างมหาศาลราวกับน้ำได้ควบแน่นเป็นฝ่ามือลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า สามประทับฝ่ามือสองด้านบนและหนึ่งด้านล่างทั้งหมดทะยานเข้าหาเมคาสูญสิ้นและปราณกระบี่นั้น ประทับฝ่ามือของหวังหลินเข้าไปใกล้ก่อนและชนกับปราณกระบี่เสียงระเบิดดังแตกร้าวพร้อมกับประทับได้แตกสลาย ขณะเดียวกันประทับฝ่ามือจากร่างแก่นแท้เพลิงได้ตกลงมาติดต่อกัน จังหวะนี้เองประทับฝ่ามือจากแก่นแท้วารีได้ลอยทะยานเข้าสู่เมคาสูญสิ้น สองประทับฝ่ามือเพลิงและสายน้ำโจมตีร่วมกัน พอทั้งสองประทับเข้าไปใกล้สายน้ำราวกับกำลังระยกลายเป็นไอ ส่วนประทับเพลิงดูเหมือนกำลังมอดดับจากการถูกน้ำเข้าปกคลุม ทว่าสองแก่นแท้ทั้งเพลิงและวารีมาจากร่างหวังหลินพวกมันจึงไม่เพียงแต่ไม่หายไปแต่กลับแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แม้แต่หวังหลินก็ไม่คาดคิดว่าการใช้สองแก่นแท้ในเวลาเดียวกันจะเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ ฝ่ามือที่สร้างขึ้นจากน้ำทะเลเริ่มเดือดและมีหยดน้ำจำนวนมากกระจายออกมา ส่วนประทับฝ่ามือเพลิงดูสลัวแต่เปลวเพลิงกลับรุนแรงยิ่งขึ้น ในยามนี้แม้แต่สีหน้าเมคาสูญสิ้นก็ยังเคร่งเครียดเขาใช้ปราณกระบี่ปะทะเข้ากับประทับฝ่ามือเพลิง ขณะเดียวกันประทับฝ่ามือวารีก็เข้ามาใกล้จากด้านล่าง สองประทับฝ่ามือเข้าประกบกันโดยมีเมคาสูญสิ้นและปราณกระบี่อยู่ตรงกลางสองแก่นแท้เพลิงและวารีผสานกันกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าแก่นแท้เดียว พลังนี้คือหมอก พลังหมอกนี้เป็นแก่นแท้ที่ได้รับมายากยิ่งกล่าวให้ถูกคือมันไม่สามารถครอบครองได้เพราะคนผู้นั้นต้องเชี่ยวชาญทั้งแก่นแท้เพลิงและแก่นแท้วารี และยังผสานเข้าด้วยกันก่อเกิดเป็นแก่นแท้หมอกแก่นแท้ที่ล้ำค่ายิ่งกว่าแก่นแท้ชนิดเดียว จังหวะที่แก่นแท้หมอกปรากฏฝ่ามือเพลิงและฝ่ามือวารีแตกสลายในทันทีปราณกระบี่ของเมคาสูญสิ้นแตกสลายเป็นครั้งแรกคลื่นกระแทกรุนแรงกระจายออกไปทุกทิศทาง หวังหลินล่าถอยและยืมพลังกระแทกนี้มุ่งหน้าสู่ชั้นที่7พร้อมกับเหล่าพยัคฆ์ขาว ร่างเมคาสูญสิ้นถึงกับสั่นเทาและถอยไปหลายก้าว จากนั้นมีเสียงคำรามดังลั่นออกมาเพราะหวังหลินปลดปล่อยหุ่นเชิดเย่ซื่อมันพุ่งทะยานเข้าใส่เมคาสูญสิ้นทันที เย่ซื่อปรากฏตัวฉับพลันราวกับรอคอยจังหวะนี้ มันเข้าประชิดด้วยความรวดเร็วมือสีดำยื่นเข้าไปใส่เมคาสูญสิ้น จังหวะเวลาถือว่ายอดเยี่ยมจนสีหน้าของเมคาสูญสิ้นต้องเปลี่ยนไป เขากัดปลายลิ้นพ่นโลหิตออกมาเปลี่ยนเป็นปราณกระบี่สีแดงฟันเข้าใส่เย่ซื่อ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากพริบตาเดียวปราณกระบี่ก็ฟันใส่เย่ซื่อและตัดแขนขวาจนขาด เย่ซื่อร้องไห้และถอยร่นทันที ทว่าแขนขวาที่ถูกตัดได้เปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำพุ่งทะยานใส่ร่างของเมคาสูญสิ้น เมคาสูญสิ้นส่งเสียงร้องอู้อี้โลหิตไหลออกจากดวงตาควันสีดำห้าสายแฝงจิตสังหารอันทรงพลังและเริ่มเกิดการทำลายขึ้นในร่างกาย พวกมันลบเลือนออกไปได้ยากเพราะมีพลังของบัญชาโบราณอยู่ด้วย สหายเซียนเมคาสูญสิ้นไม่จำเป็นต้องไปส่งข้าหรอกไว้เราเจอกันใหม่ในภายภาคหน้า หวังหลินเอ่ยเสียงดังกึกก้องในท้องฟ้าเมคาสูญสิ้นมองหุ่นเชิดเย่ซื่อที่สูญเสียแขนขวา มันเปลี่ยนกลับเป็นควันสีดำและถูกหวังหลินเก็บไป จากนั้นพวกหวังหลินก็พากลุ่มพยัคฆ์ขาวเข้าไปในชั้นที่7และหายตัวอย่างไร้ร่องรอย พอหวังหลินจากไปได้สักพักแล้วเมคาสูญสิ้นจึงยิ้มออกมาด้วยความมืดมนยิ่ง การเข้าสู่แคว้นกระทิงสวรรค์ช่างน่าสนใจครั้งต่อไปข้าจะไม่ปล่อยเจ้าหนีไปได้อีกเซียนทรงพลังแบบเจ้าเหมาะสมที่จะกลายเป็นเตาหลอมกระบี่ของข้า ดวงตาของเมคาสูญสิ้นเรื่องแสงสว่างและก้าวทะยานใบหน้าซีดเล็กน้อยเพราะบาดเจ็บในการต่อสู้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาฟื้นฟูกำลัง เขายังต้องรายงานความสำเร็จให้แก่เหล่าบรรพชนเรื่องการหลอมทะเลโอสถกลับเป็นเม็ดยาสวรรค์ ตอนนี้ในทะเลโอสถไม่มีเซียนของแคว้นกระทิงสวรรค์เหลือรอดอยู่เลยทุกคนล้วนตายกันหมดทั่วทั้งทะเลโอสถกลายเป็นอาณาเขตของแคว้นมันเขียวณด้านนอกทะเลโอสถหวังหลินทะยานออกมาอยู่บนแคว้นกระทิงสวรรค์ได้หลายหมื่นลี้ โลหิตไหลออกจากมุมปากพลางหันกลับไปมองเขตอาคมรอบทะเลโอสถด้วยสายตาอาฆาต พยัคฆ์ขาวพวกเจ้าสามคนไปก่อนข้ายังมีเรื่องต้องทำจึงยังไม่ไปกับพวกเจ้าด้วย ที่นี่ห่างไกลจากสำนักมหาวิญญาณแต่ใกล้กับสำนักกุ้ยยี่หากพวกเจ้าต้องการรายงานก็ต้องรีบไป ส่วนสำนักมหาวิญญาณข้าจะบอกเองหวังหลินมองทะเลโอสถสายตาเผยความเย็นเยียบสะบัดแขนขวาปรากฏหินหยกขึ้นในมือมันคือหินหยกสื่อสารจากสำนักมหาวิญญาณ หลังจากทิ้งข้อความไว้เขาจึงสะบัดขนส่งให้หินหยกหายไปอย่างรวดเร็ว ด้วยโครงสร้างของหินหยกสื่อสารมันจึงเดินทางได้เร็วยิ่งกว่าเหล่าเซียน แต่ไม่รู้ว่าสำนักมหาวิญญาณจะได้รับมันเมื่อใดกันแน่ หลังจากเห็นหินหยกสื่อสารกลุ่มพยัคฆ์ขาวรู้ทันทีว่ามันเป็นของที่สำนักมหาวิญญาณใช้กันภายใน พวกเขามองหวังหลินราวกับต้องการจะสอบถามแต่ก็หยุดยั้งตัวเองไว้ หวังหลินถอนสายตาจากทะเลโอสถเขาสังเกตท่าทีของพวกพยัคฆ์ขาวได้จึงเอ่ยขึ้นข้าได้เข้าร่วมสำนักมหาวิญญาณและกลายเป็นผู้อาวุโส ดูแลตัวเองด้วยพยัคฆ์ขาวและพรรคพวกคำนับฝ่ามือพวกเขาไม่ได้เอ่ยขอบคุณกันบ่อยนัก แต่ไม่ว่าเรื่องนี้หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกถ้ำเหล่าพยัคฆ์ขาวต่างจดจำไว้ในใจ พวกเจ้าก็ดูแลตัวเองด้วยหวังหลินเผยรอยยิ้มจริงใจเขาคำนับฝ่ามือให้และมองมาที่วิหกศักดิ์สิทธิ์วิหกศักดิ์สิทธิ์ถอนหายใจราวกับต้องการพูดบางอย่างแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปทั้งสามรีบทะยานเข้าหาสำนักกุ้ยยี่ หลังจากทั้งสามคนหายวับไปจากขอบฟ้าหวังหลินหันกลับมายังทะเลโอสถแววตาผุดจิตสังหาร ตั้งแต่ที่มาถึงแผ่นดินเซียนดาราข้าไม่เคยเจอการสูญเสียครั้งใหญ่มาก่อน เมคาสูญสิ้นหากข้าไม่ใช้โอกาสที่เจ้าบาดเจ็บนี้เข้าไปสังหารเจ้าข้าคงทนไม่ไหวแน่เสียงกรีดร้องของหุ่นเชิดเย่ซื่อยังดังกึกก้องในใจหวังหลินจิตใจเขากำลังเจ็บปวด ระดับบ่มเพาะของเมคาสูญสิ้นนั้นประหลาดยิ่งระดับบ่มเพาะไม่ได้สูงแต่พลังปราณกระบี่กลับน่าตกตะลึง หวังหลินลบล้างสัมผัสวิญญาณของหยานหลวนในสมบัติทั้งสองที่เขาชนะนางมาแล้ว น้ำเต้าที่มีวิญญาณเต่า30 ล้านดวงสามารถปลดปล่อยการโจมตีรุนแรงได้แม้จะเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตามตอนนี้พอคิดขึ้นมาในใจจึงพุ่งทะยานเข้าหาทะเลโอสถ ลักษณะท่าที่ดูเหมือนไม่ยังคิด แต่หวังหลินมั่นใจว่าเมคาสูญสิ้นคงไม่คิดว่าเขาจะกลับมาหลังจากใช้ความพยายามมากขนาดนั้นออกไป นี่เป็นสิ่งที่ทำให้หวังหลินมั่นใจ หากข้าต้องการสังหารเมคาสูญสิ้นข้าต้องได้เข็มทิศควบคุมค่ายกลนั่น เป็นครั้งแรกที่หวังหลินต้องการสังหารคนนับตั้งแต่ที่มาถึงแผ่นดินเซียนดารา ตอนที่ 1848 ซ่อนเร้น หวังหลินเคลื่อนร่างและปรากฏตัวเหนือทะเลโอสถด้านล่างเป็นเขตอาคมที่มองไม่เห็น ด้วยเขตอาคมตรงนี้เขาจึงไม่กังวลว่าจะถูกเซียนข้างในเขตอาคมตรวจพบ แต่หวังหลินก็ยังระมัดระวังและซ่อนกลิ่นอายเขาเหมือนภูตผีล่องลอยเข้าไปยังอีกฝั่งของทะเลโอสถ หวังหลินผสานเข้ากับโลกและเลือนหายไปปรากฏตัวอีกครั้งอยู่ในท้องฟ้าใกล้แคว้นมันเขียว ที่นี่แม้แต่ท้องฟ้าก็ยังมีเหล่าเซียนจากแคว้นมันเขียวจำนวนมากเซียนทั้งหมดมีระดับบ่มเพาะแตกต่างกันหลายระดับส่วนใหญ่เป็นเซียนขั้นที่2และมีส่วนน้อยที่เป็นขั้น3ตอนที่พวกนั้นผ่านไปสัมผัสวิญญาณแต่ละคนกวาดผ่านพื้นที่ราวกับกำลังคุ้มกันบางอย่างยิ่งมีเซียนแคว้นมันเขียวปรากฏตัวมากขึ้น ยิ่งมีเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญปรากฏตัวจนหวังหลินต้องชะลอตัวลง หลังจากขบคิดเล็กน้อยจึงมุ่งหน้าลงไปยังเขตอาคมที่มองไม่เห็นด้านล่าง ดวงตาเต็มไปด้วยเส้นโลหิตพลางจมเข้าไปในสายหมอก หวังหลินมีแก่นแท้เขตอาคมตอนนี้จึงสามารถคัดลอกเขตอาคมรอบทะเลโอสถด้วยแก่นแท้เขตอาคมของตัวเองได้ เขาจึงมั่นใจว่าจะไม่ถูกตรวจเจอในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากเข้ามาในสายหมอกชั้นที่7หวังหลินจึงเคลื่อนร่างภายในสายหมอกด้วยความระมัดระวังเพื่อตามหาเข็มทิศที่อยู่ใจกลางของเขตอาคมแห่งนี้ ยิ่งเขาเข้าไปใกล้แคว้นมันเขียวยิ่งมีเซียนจากแคว้นมันเขียวทะยานอยู่ด้านบนมากขึ้น เหล่าเซียนพวกนี้มักจะเกาะตัวกันเป็นกลุ่มเคลื่อนร่างด้วยท่าทีเคร่งขรึม อย่างน้อยที่นี่ก็มีเซียนหลายหมื่น การมีเซียนมากขนาดนี้ถ้าบอกว่าไม่ได้รุกรานแคว้นกระทิงสวรรค์คงไม่มีใครเชื่อ หวังหลินเปลี่ยนร่างเป็นสายหมอกจากนั้นมองดูเหล่าเซียนจากแคว้นมันเขียวด้านบนและถอนหายใจ การสังหารระหว่างสำนักและความโหดเหี้ยมระหว่างแคว้นล้วนเกิดขึ้นได้ทุกที่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในโลกถ้ำและเกิดขึ้นในแผ่นดินเซียนดาราได้เช่นกัน ในโลกอันไร้กฎระเบียบนี้คนที่อยู่ได้คือเซียนทรงพลังที่สามารถข่มเหงคนอื่นจนไม่กล้ามีความคิดอื่นใด ขณะที่กำลังคิดอยู่เงียบๆหวังหลินหรี่ตาและมองขึ้นไป เขาสัมผัสได้ถึงพลังผันผวนรุนแรงห่างออกไปไกลมันไม่ได้มาจากเซียนแต่มาจากสมบัติพอมองขึ้นไปเหล่าเซียนจากแคว้นมันเขียวนับร้อยคนได้ทะยานผ่านมีเซียนขั้นแก่นแท้ดับศูนย์อยู่4คน แต่ละคนอยู่ฝั่งละทิศคล้ายกำลังคุ้มกันใจกลางกลุ่มนี้มีกลองยักษ์ขนาด1,000 ฟุตกลองเป็นสีดำสนิทแม้แต่หน้ากลองยังสีดำด้านข้างมีอสูรดุร้ายจำนวนมากยื่นออกมาและแผ่กลิ่นอายมืดมน รอบตัวกลองมีวิญญาณอาฆาตนับไม่ถ้วน พวกมันส่งเสียงคำรามก่อตัวเป็นระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นกระจายกันออกไป กลองใบนี้หนักเป็นอย่างมากมันใช้เซียนเกือบร้อยคนแบกหามแต่ก็ทะยานไปได้ช้ามากพอหวังหลินเห็นกลองยักษ์ดวงตาหรี่ลงเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นควันและสงบนิ่งไร้การเคลื่อนไหว เขาสัมผัสได้ว่ามีเซียนคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในกลองยักษ์เมื่อกลองผ่านไปเหนือหวังหลินสัมผัสวิญญาณหนึ่งแผ่กระจายออกมาตรวจสอบโดยรอบบริเวณและจากไปอย่างช้าๆหลังจากเซียนนับร้อยจากไปหวังหลินมองเซียนกลุ่มนั้นและเริ่มขบคิดสมบัติที่ผสานเข้ากับเซียน จากนั้นต่อมาหวังหลินได้เห็นกลองแบบเดียวกันอีก8ใบ เขายังเห็นสมบัติขนาดใหญ่ชิ้นอื่นซึ่งเห็นได้ชัดว่าใช้เพื่อทำลายล้างสำนักอย่างรุนแรง สมบัติทั้งหมดเหล่านี้ต่างมีขนาดเกือบ1,000 ฟุตเปล่งกลิ่นอายหน้าตกตะลึงออกมาเกิดเป็นแรงกดดันข้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานนักข้าต้องจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดและจากไป จิตใจหวังหลินเริ่มไม่อยู่กับตัวแต่ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เขาสงบนิ่งเขาผสานกับเขตอาคมและเคลื่อนร่างเข้าหาแคว้นมารเขียวอย่างช้าๆพอเป็นแบบนี้เขาสัมผัสได้ถึงใจกลางเขตอาคม แค่ตรงหน้าหวังหลินดวงตาส่องสว่างและเคลื่อนร่างผ่านสายหมอกไม่นานจึงเห็นธงสามผืนแทงทะลุยอดฟ้า ธงทั้งสามกระพือในอากาศส่งระลอกคลื่นดังออกมาและพวกมันต่างเป็นสิ่งพิเศษแน่นอนภายใต้ธงทั้งสามผืนมีสตรีหน้าตาสลัดสลวยนางถือเข็มทิศในมือมองดูเข็มทิศและขมวดคิ้วไปด้วย ด้านข้างนางหวังหลินได้เห็นคนที่เขาเคยเจอมาก่อนเป็นชายหนุ่มหน้าขาวถือพัดในมือกำลังมองมายังทะเลด้านล่างไม่รู้ว่ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ รอบด้านทั้งสองมีเซียนชุดเขียวหลายร้อยคนพวกเขาเสมือนองครักษ์และนิ่งสนิทดุจกำลังหลับตาบ่มเพาะ ไม่มีใครรู้ว่าหวังหลินอยู่ในชั้นที่7ของเขตอาคมหวังหลินมองพวกเขาด้วยความเยือกเย็น โดยเฉพาะเข็มทิศในมือนางเข็มทิศนั่นเมื่อข้าได้มาข้าจะไม่ต้องซ่อนตัวในสายหมอก มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถรู้ได้ว่าข้าเข้ามาในทะเลโอสถ หวังหลินมีแก่นแท้เขตอาคมและศึกษาเขตอาคมนี้ได้เล็กน้อย ดังนั้นจึงรู้ว่ากุญแจสำคัญของเขตอาคมแห่งนี้คือเข็มทิศ การมีเข็มทิศอยู่ในมือจะทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเขาเข้ามาในทะเลโอสถ จากนั้นก็จะสามารถตามหาเมคาสูญสิ้นสังหารและหนีไปได้อย่างปลอดภัย เข็มทิศยังเป็นตัวการสำคัญในการค้นหาเมคาสูญสิ้นอีก การค้นหาคนหนึ่งคนในทะเลโอสถอัน กว้างใหญ่แห่งนี้ถือได้ว่ายากมากและต้องพึ่งพาเข็มทิศเท่านั้น อย่างไรก็ตามนี้เป็นสถานการณ์อันยากลำบาก หากต้องการได้เข็มทิศมาเขาจะต้องออกไปและคนด้านล่างคงรู้ว่าเขามาถึงแน่ ทุกอย่างต้องรวดเร็วข้าจะไม่ให้ใครได้หนีไปได้และไม่ยอมให้นางได้ส่งข้อมูลออกไป หวังหลินขมวดคิ้วพลางมองเหล่าเซียนนับร้อยด้านล่างและธงยักษ์สามผืน ธงทั้งสามนั่นน่าจะเป็นเครื่องมือป้องกันค่อนข้างยากขึ้นไปอีก หวังหลินสงบนิ่งอยู่ในสายหมอกพลางมองด้านล่างและคิดหาคำตอบ สตรีด้านล่างมองดูเข็มทิศในมือและขมวดคิ้วหนักกว่าเดิม ประหลาดเห็นได้ชัดว่าไม่มีเซียนต่างถิ่นเหลืออยู่ แต่ยังมีชั้นระลอกคลื่นปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นความสามารถของเขตอาคมที่เปิดใช้ด้วยตัวเองเมื่อมันตรวจจับบางอย่างผิดปกติได้ เข็มทิศในมือนางเต็มไปด้วยจุดสีเขียวและไม่มีจุดสีขาว แต่ยังมีระลอกคลื่นผันผวนอยู่บนผิวน้ำอย่างต่อเนื่อง นางดวงตาส่องสว่างแขนซ้ายสร้างผนึกเข้าใส่เข็มทิศอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่พบสิ่งใด การกระทำของนางได้ทำให้ชายหนุ่มถือพัดเกิดความสนใจ เขาก้าวเข้าไปมองเข็มทิศและยิ้มออกมา ไม่ต้องระแวงไปมีพี่ใหญ่เมคาสูญสิ้นอยู่ที่นี่ด้วย ทุกอย่างจะออกมาดี นางขบคิดอยู่ชั่วขณะและพยักหน้า พี่ใหญ่เมคาสูญสิ้นได้ลงมือไปแล้ว อีกไม่นานทะเลโอสถจะหายไป จากนั้นเราจะได้เห็นพลังอำนาจของครึ่งเม็ดยาสวรรค์ในตำนาน นางมองออกไปไกล หวังหลินอยู่หมอกที่อยู่ในท้องฟ้าและได้ยินสิ่งที่พวกนั้นคิดอย่างเลือนราง แต่เขาก็พอสังเกตเบาะแสบางอย่างจากท่าทีแต่ละคนได้จิตใจจึงสั่นไหว ทว่าในจังหวะนั้นมีเสียงดังสนั่นออกมาจากทะเลโอสถ ทะเลเริ่มวุ่นวายและรุนแรง ก้าวงวนปรากฏขึ้นในจุดที่แตกต่างกันบนทะเลโอสถ วังวนหมุนอย่างช้าๆแต่เกิดเสียงดังคำรามกึกก้องสั่นสะเทือนสวรรค์ พี่ใหญ่เริ่มแล้ว นางหยุดมองดูเข็มทิศในมือและมองออกไปไกลด้วยสายตาคาดหวัง ขณะเดียวกันกลุ่มเซียนจำนวน10คนได้ทะยานออกมาจากทะเลและเคลื่อนมายังจุดที่เซียนสตรีอยู่ กลุ่มนี้คือกลุ่มทหารมารเขียวที่ทำตามคำสั่งของนางและกำลังกลับมา กลุ่มทหารมากกว่า10คนทะยานข้ามผ่านท้องฟ้าไป พวกเขาไม่ได้ทำให้เซียนสตรีหรือเซียนรอบตัวนางเกิดความสนใจ เห็นได้ชัดว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ธรรมดามาก ไม่มีใครสังเกตว่าแววตาหวังหลินกระพริบเป็นแสงน่ากลัว เขาเปลี่ยนร่างเป็นหมอกควัน เมื่อกลุ่มเซียนของแคว้นมันเขียวได้ผ่านไปจึงพุ่งออกมาและเข้าสู่หูของเซียนหนึ่งในนั้น เซียนคนนั้นหยุดชะงักดวงตาเผยความสับสน ทว่าความสับสนกลับกลายเป็นความสงบนิ่งและรีบเข้าไปใกล้ธงสามผืนและสตรีด้านล่าง จังหวะที่หวังหลินพุ่งออกมาจากสายหมอกและเข้าสู่หูของเซียนคนนั้น เข็มทิศในมือนางสั่นไหวเล็กน้อยราวกับกำลังเตือน นางหันกลับมามองทันทีแต่พอนางมองทุกอย่างก็จบลงแล้ว ชายหนุ่มถือพัดด้านข้างสังเกตท่าทีของนางได้จึงรีบถามเกิดอะไรขึ้น มีบางอย่างผิดปกติ เข็มทิศซันเองถือเป็นคำเตือน น่าจะเป็นเพราะมีเซียนที่ไม่ได้มาจากแคว้นมันเขียวเข้าสู่ทะเลโอสถ นางมีท่าทีเคร่งเครียด คนผู้นี้ซ่อนตัวเป็นอย่างดี ข้าไม่สามารถตามหาเขาเจอได้เลย พี่ใหญ่เจ้าช่วยข้าหน่อยข้าจะย้อนคืนเข็มทิศเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ชายหน่อมอหน้าขาวยกแขนขวาขึ้นมาวางบนหลังนางโดยไม่ลังเล นางสูดหายใจลึกดวงตาเผยแสงประหลาดจ้องมองเข็มทิศในมือและใช้วิธีที่อาจารย์สอนนาง แขนซ้ายสร้างผนึกและชี้ไปที่เข็มทิศ นางไม่ได้สังเกตว่ากลุ่มเซียนจากแคว้นมันเขียวที่นางส่งไปและกำลังกลับมา พวกนั้นกำลังเข้ามาใกล้นางขึ้นเรื่อยๆ มีสายตาซุกซ่อนจิตสังหารเอาไว้กำลังปรากฏภายในกลุ่มเซียน